สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่ตลาดควาย ศรีธาตุนะครับเรียกว่าเป็นตลาดโคกระบือนะครับพี่น้อง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วง ยามตอนแรกนะครับพี่น้อง ยามตอนแรกของวันที่31มีนาคม2564นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปปกติแล้วนี่ตลาดจะเป็นตลาด ควายโคกระบือเนี่ยจะเปิดขายกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยคือในช่วงตอนเช้านะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะมาควายมาตุ่มโฮมกันนะครับพี่น้อง ก็สามารถที่จะเปิดขายกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ มาชมบรรยากาศภาพรวมในตลาดควายเฮานะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ตามมาชมครับผม มีครบหมดเลย ซื้อขายครับเลยตอนนี้รถกำลังลงมาหลายนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นจุด ทายควายลงนะครับ ควายลงนะครับพี่น้อง เรียกว่ามือนี้ก็เป็นอีกมือนึงนะครับที่คึกคักขนาดเลยนะครับพี่น้อง ตลาดควายคึกคักบรรยากาศก่อนควายลง โอ้ ลงแล้วนะครับพี่น้องครับ ลงถือมาพอ ครับผมทยอยลงมาแล้วนะครับพี่น้องครับ
ลูกแม่ตัวลูกแม่ ตัวนี้ ตัวดอนลูกมัน
โอ้แต่ละตัวบ่ธรรมดาเลยครับผมพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศเท่าคึกคักนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็4 โมงแรงนะครับ4 โมงครึ่งนะครับพี่น้อง ควายกำลังทยอยเข้ามาในตลาดเท่านะครับ ในตลาดนัดโคกระบือนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับพี่น้อง คึกคักนะครับเมื่อนี้ครับ ไม่ใช่ย่อยเลยครับผม เดี๋ยวมาสอบถาม พี่น้องเข้านะครับแต่ละคนแต่ละตัวว่าเป็นยังไงนะครับ
แสนเท่าไหร่ล่ะบอกคนได้ไหม
คู่นะครับนี่ป่ะครับตัวนี้ป่ะ117,000
ครับผม
117,000นะครับพี่น้องครับ โคมแรกครับพี่น้องครับโคมนี่ครับงามเลย ครับผม สูงแล้วไปไหนนะครับนะครับ จะวัดตรงบ่
น่าจะ 138
ประมาณ138เนาะ
738
โอ้ครับผม
ประมาณนี้บ่ได้ว่า
เบิ่งพี่น้องเบิ่งรอบลำตัวไปนะครับโอ้งามเลยครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะเขางามครับผมตาแต้มพร้อม นะครับลูกก็ติดมานะครับลูกเพิ่นจะเดือนแล้วครับนี่ครับ
น่าจะ11 เดือน
11 เดือนนะครับแล้วแม่เพิ่นนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกที่ใดละ3 อ๋อ5 ปีนะครับเนาะครับผม นะครับจะเป็นรอบลำตัวเพิ่นครับพี่น้องครับ โอ้งาม
บ่สูงแต่หันได้หนาอันนี้
ครับผมหนาเงานะครับเนาะ
ได้หนาได้เลี่ยมดี
หนาในเรียมเงาครับผม
เราจะลงมาดึกขนาดยาก
นี่ถึงมาหอด ครับผม <laughs> นี่กำลังกินยาครับผม
จังหิวกระโดดเลย เรากินยาไปจะดิหิว
ครับผมอันนี้
กินโซ่พี่โซ่น้องเนี่ยวันนี้
เมื่อกี้เขาเอินอะไรนะครับ117,000เนาะ
ครับผม
ครับผมโคมแรกครับผมพี่น้องครับ อันนี้มาตาทั้งไหนเนาะครับผมครับพี่
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะ
นนศิลา
ขอเบอร์โทรอ้ายนะครับ
080
080
735
735
9476
9476 นะครับชื่อพี่ยังครับผม
ครับ ห้อยรักครับ
ห้อยลัก
รัก
ห้อยลักนะครับพี่ลักนะครับห้อยลักนะครับพี่น้องสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผม นะครับชัดเจนครับผม ต่อรองกันได้เนาะ ครับผมมันๆครับผม ครับมันๆครับต่อรองกันได้คือเก่าครับผม โอ้แม่สองแม่นี่คืองานแต่ครับพ่อ ทำอะไรของพ่อปะ ขออนุญาตครับผม มีผู้ใดมาเบิ่งยังครับ
มีแน่อยู่
นี่แน่แล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ให้พี่น้องเขาชมครับถ้ายังบ่ได้ ขายอยู่ตลาดเฮาไปเถอะ FC เฮาโทรมาสอบถามเนาะครับผม อายุเพิ่นรับไปแล้วครับแม่เนี่ยแม่แรกนะครับครับ
นี่5 ปีแล้วครับ
5 ปีเนาะมีลูกเจ้าลูกแล้วครับผม
มีลูกสามตัว
สามประมาณ3ตัวเนาะ
เกินสาม
โอ้อ่องเท้าใหญ่หนาลึกขนาดเลย ครับเป็นเหล้าอีสานเฮานะครับเนาะ
เออเราทำกินบ้าน
เราพื้นบ้านอีสานเฮานะครับพี่น้องครับ เป็นภาพบรรยากาศครับผม แม่พันธุ์อีกตัวหนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งความงามเพิ่น เราจะมาสอบถามนะครับเปิดราคานะครับพี่น้องครับ สูงหลายไปได้ครับพ่อตัวนี้ครับ ความสูงเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับ
ขาด140อยู่ดอกจักหน่อยสิ
ประมาณ
135ได้อยู่
35เนาะ ครับผมแปลว่าชัดเจนแล้วครับในเรื่องของเอาทองปัญญาลึกนะครับ ตัวนี้เขาเปิดไปรายไปได้ครับผม
เปิดได้65
65เนาะครับผม65ต่อรองก็ได้ฝากเบอร์โทรพอไปนะครับ
อ๋อเบอร์โทรบ่มีเด้
นี่ปะ
บ่
เบอร์โทรบอมี
ค่ะบ่มีเบอร์โทรค่ะเก่า
อ๋อครับผมอยู่บ้านได้ครับผม
โอ้อยู่สว่าง
อยู่สว่าง ถ้าพี่น้องก็สนใจเนี่ยถึงไหนเนาะเนาะ
จังหวะนี่แหละก็มาตลาดนี่ครับตัว
ครับผมมาเพิ่งมาจะผีอะไรจะมาครับเนาะ
บ่ได้ไปทางใดมาแต่ตลาด
สนใจกลับมาชมได้นะครับพี่น้องในตลาดเท่าครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งพอพันธุ์ เท่านะครับพี่น้องครับตลักษณ์ชัดเจนเลย เราก่อนแล้วครับผมพี่ครับ
ลูกแบงครับ
โอ้ลูกแบ่งเลยนะครับพี่น้องตาแต้ม ชัดเจนเลย อายุเพิ่นร้ายไปได้ครับผม
ฮะ
อายุเพิ่นร้ายไปได้ครับพี่
อายุเพิ่น3 ปี
โอ้แข้งขา3 ปีนะครับพี่น้อง
3ปีเต็มพอดีเลยครับ
3 ปีเต็มพอดีเลย ชัดเจนเลยตาแต้ม ครับ ลำเขาวงเขาหน้าผากกว้างนะครับ ลำตัวยาวแข้งขาใหญ่นะครับน้าเนาะ ครับผม นี่ครับพี่น้อง3 ปีหางกับลามนะครับพี่น้องใช้ได้เลยครับ ถ่ายกว้างครับผม เอิ้นไม่เท่าไรครับนะครับเปิดราคาไป
เปิดไว้17ครับ
11
17ครับ
17นะ
17 170,000ครับ
170,000นะครับพี่น้องครับต่อรองกันได้เด้อครับผมน่าขอเบอร์โทรฝากไปนะครับ
098ครับ
098ครับ
647
647
2610
2610 นะครับ
ครับห้อยน้อยครับ
ซีครับ
น้อยครับ
มาหน่อยนะครับเนาะพี่หน่อยครับผม มาจากทางไหนเนาะครับมาจาก
มาจากซ้ำสูงครับขอนแก่นครับ
ซัมสูงขอนแก่นครับผมพี่น้องครับสนใจก็ ติดต่อหน่อยได้นะครับต่อรองกันได้นะหน้าเนาะ ครับผมมันๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มันนี่คึกคักนะครับพี่น้องคึกคักขนาดเลยนะครับ ตลาดควายสีถาดเท่านะครับบรรยากาศยามตอนแรกครับผม โอ้งามเลยครับ
ไม่ล่าสุด
หน้าตัวนี้มีคนซื้อแล้วป่ะครับอันนี้ครับ
ครับก็ยังมีครับ
โอ้เถิกงามเลยครับผมควายเผือกควายดอนทอดนะครับพี่น้องครับอายุรับไปไหนครับผมนะครับ
ผมเปิดไว้65นะครับ
เปิดไป65นะ65,000นะครับพี่น้องครับอายุเป็นจักปีแล้วครับผม
เพิ่นสิได้3 ปีเต็มครับ
3 ปีเต็มครับผมสูงรับไปได้ครับผม
เอาสิบ่แม่น140บ่ว่า
ประมาณ140ครับผม
140อยู่ดอก
ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ
ที่ขึ้นอยู่
สวยเลยสะดุดตาบาโทษเลยนะครับยางมาไกลๆเพื่อนนะครับ เบื้องด้านหลังไปนะครับพี่น้องหางสวยงามนะครับ อันท่าเพิ่นเสมอเลยนะครับไม่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับตัวนี้ครับ
พอท่านใด
พ่อพันธุ์ได้เลยครับผม ชัดเจนเลยครับ อายุ3 ปี ครับผมเบื้องทางหน้าเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เผื่อพี่น้อง FC สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับสนใจขอเบอร์โทรทิ้งไว้นะครับผมนะครับ
087
087ครับ
214
214
3293
3293ครับผม
ครับ
ซื้อยังครับผมนะครับ
กิติศักดิ์มเนตรครับ
คุณ พี่กิติศักดิ์เนาะ
ครับ
ครับผมมาจากทางไหนเนาะครับ
มาจากเคนบุรีครับสามัคคีฟาร์มครับ
อ๋อสามไม่คีสามเกินอุบล
ครับ
รัฐเท่านะครับขอนแก่นนะครับ
ครับครับ
ครับผมมันๆครับผมขอบคุณหลายๆครับนะครับ
ครับนั่นแม่หนึ่งครับแม่หนึ่งครับ
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งมีผู้สนใจ
ครับผมบอกพี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นอายุหลายปานใดครับผม
แม่นี่ ก็ได้แถวคู่นึงครับ3 ปี
จากเพิ่นหนึ่ง3 ปีครับผม
ครับ
เดี๋ยวพามาเบิ่งรอบลำตัวเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
เปิดไป52ครับ ห้องแล้วครับทับหนึ่งไม่ได้ครับ
ไปหนึ่งมีนาทับกับตัวใดไปครับนะครับ ทับกับพ่อใดไปครับ
ทับกับพ่อดอนอยู่บ้านบัวเงินครับเจ้าบัวเงินครับ
อ๋อ ครับผมเจ้าบัวเงินนะครับทับไป
ผมเปิด 52แต่ว่าสูง143เนี่ยครับ
แล้วก็ประมาณ สูง 113เปิดไปเท่าไหร่นะครับ
ผมเปิดไป52,000
52,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ ทับวันที่1ครับ1 มีนาครับ
ครับ1 มีนาที่ผ่านมาผ่านเรียบร้อยแล้วผ่านรอบแล้ว
ผ่านแล้วครับ ครับผ่านบ่เห็นขึ้นครับ
ครับผม
เลยเลี้ยงอยู่ครับเลย
ครับถ้าพี่น้อง FC สนใจก็โทรมาเนาะครับเบอร์เดียวกันครับขอเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
ครับครับเบอร์เดียวกันครับครับ 087
087ครับ
214
214
3293
3293นะครับเปิดไว้ที่ราคา
ครับ52,000
52,000นะครับพี่น้องต่อรองกันได้ครับผม
คุยกันได้ครับครับ
ครับคุยต่อรองกันได้ครับผมมันๆครับผมนะครับ ขอบคุณครับ ครับพี่น้อง มีมานำกัน2ตัวนะครับเนาะ ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับโชคดีครับผมมันๆครับนี่ครับ ครับผมนาสวัสดีครับ เอามาตัวเนาะครับเหมือนมาทางใดครับ หนองคายโอ้ทาวอหนองคายครับผมมาจากคมครับเมื่อไหร่17ตัวโอ้เดี๋ยวมาเบิ่งคมแรกกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกเนาะติดมาเลย ครับเดี๋ยวจะเป็นควายเราอีสานเท่านะครับเนาะ ครับโอ้ สวยนะครับชัดเจนนะครับพี่น้องเจ้าปีแล้วครับนาครับตัวนี้ครับ
บ่ฮู้คือกันล่ะ
สิประมาณมีลูกติดมากครับ ลูกแรกครับประมาณ 4 ถึง
ว่าเจ้าของมันจะเกิดความเกิด
5 ปีเนาะ ครับผม
วางไหนตอบ
นะครับเนี่ยเป็นโคมเลย นะครับ นี่ลูกสาวนะครับเป็น ตัวแม่ครับติดมาพร้อมนะครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณเท่าไหร่ครับสูงเพิ่น
30
130หน่อยๆเนาะครับผม ลูกตัวแม่ติดมาพร้อมเปิดที่ราคา
58
58นะครับต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับเนาะขอเบอร์โทรหน้าไว้นะครับ
0652
แก้ไขเบอร์นะครับ0652
ครับ 677912
677
912
912นะครับ
พอแม็ก
ขอแม็ก
บ้านหวานทบ
พันหวานทาบอนะครับพี่น้องโทรมาสอบถามต่อรองกันได้ครับผมมันๆครับผมนะครับขอบคุณครับ
ตำบล ตำบลหวาน
สายครับทีมงาน มานำกันอีกหมู่เพิ่นที่ว่ามาได้หลายตัว มีแต่ใดนะครับ
มันขายไปแล้ว
ผมขายไว้แล้วนะครับผม หน้าตัวนี้กับมานำกันบ่ครับของนายกันบ่
มาน้ำกันครับ
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวลืมทำพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง
ตรงนี้เปิดไป87,000
เปิดไว้87,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาใหญ่ท้องหนาลึกนะครับ ลำตัวยาวกว้างนะครับพี่น้อง แข้งขามาดีใส่ได้เลยครับ ลำเขาก็งามครับจักปีแล้วครับหน้าครับ
โอ้ย7 ปีกว่า
ประมาณ7 ปีกว่า สูงเท่าไหร่ครับร้อยเท่าไหร่104
144ครับ
ประมาณ144ครับผมครับพี่น้อง แต่ว่าสูงใส่ได้เลยนะครับความสูงเพิ่น นะครับ อันนี้ลูกติดมานะครับ
บอครับบอเป็นลูกมันลูกบ่มาครับ
อันเลย อ๋อครับผม
อันนี้ลูกตัวแม่นี่
ไปเท่าไหร่กว่าครับนะครับ
เปิดไป87,000ครับ
87,000ครับพี่น้องครับ ครับหน้าขอเบอร์โทรหน้าไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ
098
098ครับ
647
647
2610
2610
น้อยๆครับ
ห้อยน้อยครับผมพี่น้องครับ เจ้าของเดียวกันกับควายเถิกควายผูเฮาที่เฮาทายทำก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องครับ ห้อยน้อยสนใจติดต่อมาได้ครับผม บ้านหมานครับผมนะครับ นะครับบรรยากาศร่วมครับผมพี่น้อง พี่พ่อควายภายนอกครับเนี่ยครับ ช่วยพ่อบ่ มีสายนอกครับ
กล้วยงามกล้วยงามเนี่ย
ควายงามแท้ตัวนี้นะ
มันจะเขาจะหู้
เท่าไหร่นออยากรู้ครับ บอกพี่น้องกันนะครับผม พี่น้องครับพ่อเสือเขียวนี่บ่า
ครับ
ครับผมมาดีครับ อันนี้อายุเพิ่นไล่ไปแล้วครับพ่อครับ อายุประมาณ4 ปีเนาะ โอ้แข้งขามาดีเลยครับ คนสีทองเลยลำเขางามครับพี่น้องครับตาแต้มพร้อม นะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ140ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวพามาเบิ่งรอบลำตัวเพิ่น ครับผม เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับพี่น้อง ท้องเรียบร้อย คือตอนนี้ท้องเพิ่นท้องเรียบร้อยพ่อก็พอได้ครับพ่อ
เบิ่มพันล้าน
โอ้บ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ เบิ่มพันล้านนะครับผ่านรอบเรียบร้อยจักเดือนแล้วครับผมในท้อง
2 เดือน2 เดือน
2 เดือนครับผมพี่น้องครับ เรือเขายังบ่ได้ขายในตลาดเฮาเพื่อ FC สนใจก็โทรมาเนาะครับผมอีกช่องทางหนึ่งครับผมอ่ะ โปรโมทซอยกันครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับผมอ่ะครับ
15,000ไป115,000 15,000
115,000นะครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาสอบถามได้ขอเบอร์โทรพอนะครับ
098
098ครับ
2171
2171
940
940
พ่อแก้ว
ครับพ่อแก้วมาจากทางไหนเนาะครับพ่อแก้วครับ
บ้านดุงอำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเมื่อนี้มานำกัน หนึ่งตัว
มาพวกเขา10 ตัว
อ๋อคนมา10 ตัวป่ะครับอันนี้แม่ของเฮาป่ะครับเนี่ย
บ่ แม่นแต่ขายไปแล้ว
นี่ตัวนี้งามครับพี่น้องครับ หางลาม ครับงามเลย นะครับ ครับผมพ่อขอบคุณหลายๆครับมันมาครับผม มันนี่คึกคักจะน้อยครับคนหลายครับพี่น้องคนหลายคนหลาย ครับ ตัวนี้ก็งามครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ พ่อตัวนี้นะครับพ่อ ตัวนี้เด้อ ของผู้ใดเนาะ ของหน้าวะ อ๋อ ขออนุญาต บอกพี่น้องเขานะครับผม เที่ยวเขาไม่ได้ ขายอยู่ในตลาดเขากะ แต่พี่น้อง FC เขาโทรมาสอบถาม มาทางไหนเนาะครับน่ะ หนองบัวซ้อจังหวัดอุดร หนองบัวลำพูนะครับเส้นนู้นครับอำเภอหนองบัวซ้อ นะครับพี่น้องอุดรธานีเขา ตรงนี้อายุรับไปไหนแล้วครับ
3 ปี
3 ปีนะครับเป็นควายแม่สาวเนาะ ครับผมยังไม่มีลูกนะครับพี่น้องถือว่า อัตลักษณ์ใช้ได้เลยนะครับ หน้าตาเพิ่นสวยนะครับ หน้าตาสวยครับพี่น้อง ตาแต้มพร้อม นะครับ3 ปี นะครับ หน้าเขาลำเขาก็งามนะครับพี่น้องชัดเจน นะครับสูงแล้วไปได้ครับนะครับ
238
138ครับผม138ครับเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับ โอ้ถ่ายก็งามนะครับพี่น้อง แต่ว่าสามารถเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ มาเท่านี้ ขอฟังราคาบ้างนะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับผมนะ
เปิดไว้63ครับ
เปิดไว้63นะครับพี่น้อง63,000นะครับ ถ้าพี่น้อง FC สนใจก็โทรมาสอบถามข้อเบอร์โทรได้นะครับ
082ครับ
082ครับ
105
105
1028
1028นะครับซื้อยังครับผม
ชื่อตูนครับ
นาตูนนะครับพี่ตูนนะครับพี่ตูนโทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้เนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับขอบคุณครับครับ แม่นบ่ของนาตูนด้วยกันนะบ่
แม่นครับผม
โอ้
นี่ก็แม่น
นี่ก็แม่นเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ชมทั้ง1ตัว2ตัว3ตัวเลยครับผม3ตัวเลย นะครับ มาบอกพี่น้องเขานะครับผมอันนี้อายุหลายไปได้แล้วครับ
2 ปี หน่อยๆนี่นะครับ
2 ปีหน่อยๆครับเป็นควายแม่สาวงามนะครับพี่น้องครับ นะครับบางถ่ายเพิ่น นะครับสูงเท่าไรครับหน้าครับ
อยู่ประมาณ135ครับ
ความสูงประมาณ 135 36นะครับพี่น้อง
35 36
นะครับ
แข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่ต้นหางลำหางใหญ่เนาะ ครับผมหางสวยครับลามครับ มี2จิ้ม2 ปีได้นะครับพี่น้องครับนี่นะครับอัตลักษณ์ ก็บอกว่าให้ลูกดีนะครับใจลูกดีนะครับลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง ครับแข้งขาใหญ่นะครับใช้ได้เลยนะครับหนาสวยน้ำ นะครับ เมืองลำเขาต้นเขา สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับเปิดไปเท่าไหร่ครับหน้าครับ
53ครับ
53 53,000นะครับพี่น้อง ต่อรองกันได้เนาะครับโทรมาหานาตูนได้ครับผมตัวที่2นะครับชัดเจนได้นะครับหน้าตาเพิ่น ครับผมมาเบิ่งตัวที่3ครับผม ครับผม ตัวนี้เพิ่นอายุรับไปไหนครับพี่ตูนครับ
นี่ที่เข้า3 ปีครับตอนนี้2 ปี
ตัวนี้ก็
กว่า
2 ปีกว่านะเป็นควายแม่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับที่มานํกันนะครับ สูงประมาณ
136 7นี่นะครับ
136 37ครับผมพี่น้อง โอ้กระดานหลัง
นะใช่ไหม
นะครับหนานะครับหนานะครับ กระดานหลังหนากว้างเลย นะครับ หางกา โอ้ นะครับแต่ใหญ่กว่าตัว1กับตัว2นะครับพี่น้อง ต้นหางลำหางใหญ่ นะครับ หางยาวลามเลยครับผม ชัดเจนเลย นะครับ อันนี้เปิดใบลายไปได้ครับนะครับ
ตอนนี้61ครับ
61เนาะ
ครับ 60,000
อัตลักษณ์ชัดเจนใช้ได้เลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ เมืองลำเขาต้นเขาเพิ่นนะครับ61ครับผมสนใจกะโทรมาสอบถามต่อรองกันได้ ครับผมเบอร์โทร ในต้นๆนะครับในตัวแรกนะครับ ครับผมในตัวของผู้ได้หลายครับมันมานครับผมนะครับ ถ้ารับสายพี่น้องเขาครับผม ถ้ายังไม่ได้ซื้อขายกันในตลาดเท่ากับ FC ปาโทนกับสิโทรมาสอบถาม ครับขอบคุณครับ